ไม่คิดว่าชีวิตจะมีโอกาสได้มาถึงจุดนี้นะคะ ที่ผู้ชมทั้งโรงภาพยนตร์ของเทศกาลหนังระดับโลกต่างลุกขึ้น Standing Ovation ปรบมือให้อย่างยาวนานค่ะ จนเก่งลายพรางหรือปัญญายิ้มอำไพหนึ่งในนักแสดงไทยของหนังร่วมทุนอังกฤษฝรั่งเศสเรื่อง A Prayer Before Dawn ถึงกับหลั่งน้ำตาแบบนี้นะคะ
ค่ะ โอ้โฮ สุดยอดนะ
ค่ะ ก็ซึ้งใจนะคะ ก็เป็นภาพประทับใจเลยค่ะ ประจำเทศกาลนี้
And going up the red carpet, uh,
นักแสดงไทย ของเรานะคะที่ร่วม เล่นในหนังเรื่อง
he's uh, made several short films,
นี้เนี่ยนอกจากเก่งลายพรางแล้วก็ยังมีรุ่นใหญ่ค่ะ อย่าง ปูวิทยาปานศรีงาม
Matalo, uh, Les Nuls, uh,
เฟรมพรชนก นะคะซึ่งก็ได้ไปเดินพรมแดงเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบ Midnight ค่ะ
and uh, Matalo. So there you can see.
และก็ได้ยืนถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลา
And uh, a moment of silence.
แปดสิบเก้าวินาทีนะคะ
They're going to wait eighty-nine seconds without moving
ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เลยค่ะ
to remember the death of uh, his.
สื่อมวลชนต่างชาติก็ให้ความสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่น้อยเลยนะคะ โดยเฉพาะในตัวของนักแสดงไทยอย่างเก่งลายพรางค่ะ ภาพลักษณ์ก็โดดเด่นอยู่แล้วนะคะเต็มไปด้วยรอยสักแทบทุกตารางนิ้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในไทยเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเก่งเนี่ยได้ไป ทั้งที่ประสบการณ์ในฐานะนักแสดงก็แทบจะไม่มี ซึ่งผู้กำกับของ A Prayer Before Dawn ก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขาต้องการให้ภาพในหนังออกมาสมจริงที่สุด
Expect in a midnight slot at Cannes Film Festival.
เลยเลือกนักแสดงจากคนที่เคยต้องโทษมาก่อนค่ะ
According to The Hollywood Reporter, the film dwells with almost swooning rapture on the bodies of young
ไปเห็นนะคะใน Facebook ค่ะของหนึ่งในนัก แสดง
ค่ะ
ว่าเป็นเพื่อนกับเก่งลาย
men as they met out brutal violence on one another.
พรางนี่แหละก็เลยตัดสินใจให้คุณเก่งมาทดสอบบทนะคะ เห็นความความโดดเด่นของเขา ด้านนักแสดงอินเตอร์ของไทยอย่างปูวิทยาก็มองว่าแม้หนังจะเกี่ยวกับด้านลบในคุกของไทย แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยให้ข้อคิดที่ชาวต่างชาติสามารถเอามาเชื่อมโยงได้ค่ะ
มันเป็นอีกมุมหนึ่งในการ present ไม่ใช่ความผิดของประเทศไทย หรือทำให้ประเทศไทยดูดีเลยผู้กำกับรักเมืองไทยมาก ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักเขาเนี่ยเขารักเมืองไทยเขารักคนไทยมากเขาคงจะไม่ทำหนังให้มันเสื่อมเสีย แต่มุมมองของเราอยู่ที่ว่าเราตีความหนังยังไงนะครับถ้าเรามองแค่เป็นการปิดกั้นว่าหนังไทยต้องเป็นภาพสวยเป็นวัดเป็นช้าง เป็นแม่น้ำนะอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเหมือนแค่โปสการ์ดเราไม่ได้เห็นถึงมุมมองในการดำเนินชีวิต ไม่เห็นถึงความความจริงใจไม่เห็นถึงถึงความเมตตากรุณา ไม่เห็นถึงความเชื่อในในศาสนาของเราที่มีต่อต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่น เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งเราจะไม่ซ้ำๆกับหนังอื่นเลย
ภาพยนตร์เรื่อง A Prayer Before Dawn ค่ะ สร้างจากเรื่องจริงของบิลลี่มัว นักโทษชาวอังกฤษที่ติดคุกเรือนจำคลองเปรม ก่อนจะได้ฝึกฝนชกมวยไทยค่ะ จนได้ค้นพบเป้าหมายในชีวิตตัวเอง แล้วก็ใช้การชกมวยนะคะ ช่วยให้ตัวเองได้พ้นโทษในที่สุดค่ะ
Boxer, boxer.